กรมบัญชีกลางเนี่ยนะครับได้อนุมัติขยายวงเงินทดรองหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทช่วยเหลือน้ำท่วมสามจังหวัดภาคเหนือซึ่งประกอบไปด้วยสุโขทัยแม่ฮ่องสอนและก็จังหวัดเชียงใหม่เยียวยาผู้ได้ได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำท่วมซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้เปิดเผยว่าตามที่ได้เกิดสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยแม่ฮ่องสอนและก็เชียงใหม่เนื่องจากพายุคาจิกินะครับแล้วก็รวมถึงหนองฟ้าด้วยเนี่ยนะครับทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักและเกิดสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากประชาชนได้รับความเดือดร้อนหลายจังหวัดหลายครัวเรือนด้วยกันซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ขออนุมัติขยายวงเงินทดรองราชการในอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดจากเดิมจังหวัดละยี่สิบล้านบาทเป็นเท่าไหร่ทราบไหมฮะนะฮะซึ่งกรมบัญชีกลางได้อนุมัติขยายวงเงินทดรองราชการในอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยและในอำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินกรณีจากอุทกภัยนี่แหละครับเพิ่มเติมจำนวนห้าสิบล้านบาทและในอำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มเติมจำนวนยี่สิบล้านเป็นหนึ่งร้อยอ่าเพิ่มเป็นอีกยี่สิบล้านบาทรวมเป็นทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินโดยเฉพาะการเยียวยาผู้ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมบ้านเรือนนะครับแล้วก็พื้นที่ทางเกษตรด้วยทั้งนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้แจ้งทั้งสามจังหวัดให้เร่งรัดการช่วยเหลือเยียวยาให้ถึงพี่น้องประชาชนโดยเร็วที่สุดแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม